Toyota ไม่สนกระแส EV เดินหน้าลุยขยายธุรกิจรถยนต์น้ำมันต่อไป ปล่อย All New Toyota Camry โฉมใหม่ เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่สหรัฐอเมริกาไปแล้ว ถึงแม้ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกำลังปรับตัวอย่างหนัก พยายามจะเปลี่ยนการผลิตรถยนต์น้ำมันให้มาเป็น EV ให้มากที่สุด แม้แต่ BMW ก็ยังเพิ่งสั่งหยุดการผลิตรถยนต์น้ำมันในประเทศเยอรมันไปทั้งหมดได้อย่างสำเร็จไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้เอง แต่ทาง Toyota ยังคงเดินหน้าลุยตลาดรถยนต์น้ำมันอย่างต่อเนื่อง เตรียมปล่อยรถที่เป็นพระเอกของแบรนด์ตัวใหม่อย่าง All New Toyota Camry ออกมาแย่งตลาดกับกระแสรถ EV โดยครั้งนี้ Toyota Camry ได้มีการปรับเปลี่ยนโฉมอย่างไรบ้าง จะสวยแค่ไหน จะทันสมัยแค่ไหน จะสู้กับรถ EV ได้หรือไม่ TraderKP จะพาไปดูกันครับ ถึงแม้กระแสสื่อทั่วโลกจะยังคงโจมตี Toyota ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลกว่าทำไมไม่หันมาจริงจังกับรถ EV สักที และกำลังอาจจะตกขบวนรถ ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังเหมือนกับโนเกียและโกดักสองธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่ถูกโลกลืมไปแล้วเพราะไม่ยอมปรับตัว แต่ล่าสุดเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายอากิโอะโตโยดะประธาน Toyota ก็ยังได้ออกมายืนยันถึงจุดยืนอีกครั้งว่าการตัดสินใจของ Toyota นั้นถูกต้องแล้ว และทุกวันนี้ก็ยังไม่ใช่วันของรถยนต์ไฟฟ้า EV ผู้คนกำลังจะเริ่มเห็นความจริงกันมากขึ้นว่า ในวันที่รถ EV ต้องมาสู้กันแข่งห้ำหั่นราคากันเองในสงครามราคา เพราะในวันนี้ผู้ซื้อยังไม่กล้าใช้รถ EV กันจริงๆ โดยมาถึงวันนี้ Toyota ยังได้ออกมาย้ำถึงจุดยืนนี้อีกครั้ง โดยการปล่อย All New Toyota Camry โฉมใหม่ออกมา ครั้งนี้ Toyota ได้มีการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าการออกแบบทั้งใหม่หมด ให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อมาแข่งกับรถ EV และยังมีการปรับเพิ่มระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ All-Wheel Drive มาใส่ไว้ในรถยนต์รุ่นนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วย All New Toyota Camry นี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที และยังมาพร้อมกับระบบ Toyota Hybrid System ทู ที่เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้ว จะยังให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบสี่ แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ Battery Nickel Metal Hydride นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้าแบบ Hammerhead หลังคากระจกแบบ Panoramic Roof ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว รวมถึงไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Lights แอล อี ดี อย่างสุดสวย ขณะที่ด้านในห้องโดยสารยังมาพร้อมหน้าจอกลาง Touchscreen ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และยังรองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto อีกด้วย มีระบบไฮเทคการสั่งงานด้วยเสียง Hey Toyota ระบบการแสดงข้อมูลขับขี่บนกระจก Head Up Display ขนาด สิบ นิ้ว และยังมาพร้อมกับระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charging อีกด้วย เรียกได้ว่าเอาเทคโนโลยีจัดเต็มทุกอย่างมาพยายามชนกับรถ EV รุ่นใหม่กันอย่างทีเดียวเลย ต้องจับตามองกันว่า All New Toyota Camry นี้จะมาเปิดตัวเป็นทางการในไทยเมื่อไหร่ และทาง Toyota จะลดราคาเริ่มต้นลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทหรือไม่ เพื่อสู้กับราคา Tesla Model สาม และ BYD Seal แต่ที่แน่ ๆ เราจะได้เห็นการเปิดตัวในไทยของ Toyota Camry ใหม่นี้ในไม่ช้าอีกแน่นอน แฟนๆ รถยนต์รอชมกันได้เลยครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน TraderKP กันด้วยนะครับ และมาค้นหาผู้ชนะในตลาด EV ตัวจริงกันได้ในงานสัมมนาใหญ่แห่งปีกับ Follow the Future by TraderKP กันครับ อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ TraderKP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ สิบสอง ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน VI ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment CEO สาย tech และนักวิเคราะห์ นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ EV หุ้นจีน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันณ Royal Bangkok Sports Club มาเจอกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ